นายศิวโมก พุทธประวัติ อายุ สามสิบสาม ปี ได้ภาพ และคลิปจากกล้องหน้ารถลงในเพจขอนแก่นร้องเรียนอะไร บอกไว้ที่นี้เพื่อเตือนภัยการขับขี่ที่อาจก่ออันตราย โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา ขณะเขาขับรถผ่านถนนกลางเมืองขอนแก่น โดยมีรถบรรทุกสี่ล้อ ยี่ห้ออีซูซุ ด้านหน้าสีขาว ประตู ข้างสีเหลือง พยายามขับแซงซ้าย และเบียดเข้ามาอย่างกระชั้นชิด นายศิวโมก จึงบีบแตรเตือนเพื่อไม่ให้เกิดการเฉี่ยวชน แต่ดูเหมือนจะทำให้คนขับรถบรรทุกไม่พอใจ และเกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อมา เช่น การขับแซงเบียดซ้าย การหยุดขวางถนน และการเร่งเครื่องออกตัวอย่างรุนแรง นายศิวโมกเล่าว่า ตนไม่ได้โต้ตอบ แต่คนขับรถบรรทุกยังคงแสดงพฤติกรรมข่มขู่ และเบียดซ้ำหลายครั้ง จนเขาต้องหักหลบไปเลนตรงข้าม โชคดีที่ไม่มีรถสวนมา นายศิวโมกจึงเรื่องนี้เพื่อเป็นการเตือนภัย และให้ข้อคิดว่าการใช้รถใช้ถนน ควรเคารพกฎจราจร และมีวินัย เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ
ตกใจครับตกใจผมไม่ ผมไม่ทัน จริงๆผมไม่ได้มองรถผมมองรถทางขวาอยู่นิดนึงนะครับแต่คือผมน่ะห่วงรถทางรถเขาจะมาโดนรถผมมากกว่าผมก็เลยหักแบบออกมาเยอะเลยครับสมมติว่าผมก็ไม่คิดไม่อยากคิดนะว่าถ้าสมมติมีรถสวนมาแบบเร็วๆแล้ว ผมเสียหลักไปชนเขานี่ คือมันจะออกมาอีกภาพไหนคือเขาอาจจะขี่หนีลอยนวลไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยก็ฝากทุกๆคนนะครับทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองนะครับว่า จะทำอะไรแต่เมื่อเข้ามาใช้ถนนส่วนรวมแล้วก็ควรรักษา กฎกติการักษามารยาทรักษาวินัยจราจร ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าตัวเองรีบแล้วจะมา ใช้สิทธิ์ว่าตัวเองรีบกว่าคนอื่น
ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต สาม อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ชาวบ้านกว่า สองร้อย คนได้มารวมตัวประท้วง เพื่อเรียกร้องให้ นางสาว ณัชชานุช สุชาดี ผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ขอนแก่น เขต สาม ออกจากตำแหน่ง โดยมีการติดป้ายขับไล่รอบสำนักงาน และใช้รถปราศัยใหญ่ เพื่อโจมตีการทำงานของผู้อำนวยการพร้อมการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ นายสมชาติ สง่าภาคภูมิ ผู้แทนภาค ประชาชน เปิดเผยว่า ชาวบ้าน และบุคลากรการศึกษา มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการกระทำที่อาจเข้าข่ายทุจริตของผู้อำนวยการ นอกจากนี้ การบริหารงานที่ทำให้เกิดความแตกแยกในองค์กร และการขาดการสนับสนุนโรงเรียนในสังกัดยังส่งผลกระทบต่อการพัฒนาการศึกษา ทั้งนี้ นายสมชาติระบุว่า มีหลักฐานชัดเจนถึงการใช้งบประมาณ และการดำเนินงานที่ไม่โปร่งใส รวมถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมอื่นๆ กลุ่มชาวบ้านยื่นคำขาดให้ นางสาว ณัชชานุช ออกจากตำแหน่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนอย่างเร่งด่วน พลตำรวจโทภานุรัตน์ หลักบุญ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เป็นประธานในพิธี เปิดการฝึกอบรมความรู้เกี่ยวกับสารตั้งต้น และเคมีภัณฑ์ที่ใช้ในการผลิตยาเสพติด โดยเน้นการให้ความรู้เกี่ยวกับการลักลอบนำเข้าสารตั้งต้น และสารเคมีในภูมิภาคเอเชีย รวมถึงเทคนิคการตรวจสอบ และวิธีการควบคุมสารดังกล่าว เพื่อสกัดกั้น และปราบปรามการผลิตยาเสพติดให้มีประสิทธิภาพสูงสุด การอบรมนี้จัดให้กับเจ้าหน้าที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน สี่สิบ นาย โดยมีจุดประสงค์ให้ผู้ปฏิบัติการได้รับการเสริมความรู้ และทักษะเชิงลึกเกี่ยวกับการควบคุมสารตั้งต้น และเคมีภัณฑ์ ตลอดจนเข้าใจสถานการณ์ยาเสพติดที่มีการผลิตเพิ่มขึ้น ในภูมิภาค โดยเฉพาะพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ ซึ่งยังเป็นแหล่งผลิตสำคัญที่มีการนำสารเคมีชนิดใหม่ๆมาใช้ นอกจากนี้ยังพบการลำเลียงยาเสพติดผ่านเส้นทางใหม่ โดยเฉพาะผ่านทาง สาธารณรัฐ ประชาธิปไตยประชาชนลาว เข้าสู่ชายแดนภาคเหนือตอนบน และภาคอีสานของไทย พลตำรวจโท ภานุรัตน์กล่าวย้ำให้ทุกพื้นที่มีการประชุมเชิงปฏิบัติการ หรือ เวิร์กช็อป ทุกๆ สาม เดือน เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับกลุ่มลักลอบ ที่มีการปรับเปลี่ยนวิธีการอยู่ตลอด
อีสานตอนบนหนึ่งพร้อมแล้วเด้อ มาเที่ยวหม่วนมวนชมธรรมชาติสวยล้ำ สัมผัสวัฒนธรรมอันเก่าแก่ ณ ดินแดนอีสานตอนบนหนึ่ง เราเตรียมพร้อมต้อนรับทุกท่าน ในงานมหกรรมพืชสวนโลกอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่พัก การเดินทาง อาหาร ของกินของฝาก กลุ่มอีสานตอนบนหนึ่ง เราพร้อมแล้ว ชวนกันมาเที่ยวอุดรธานีและหนองคาย เลย หนองบัวลำพู บึงกาฬ กลุ่มอีสานตอนบนหนึ่ง รับรองม่วนแน่นอน